ครูฝึกสุดยอดเลย
เอาเลยครับ เข้าเทียบขึ้นแล้ว ออก
มาเล
เอาเลยท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับดูสิว่าคู่นี้ไม่ธรรมดาเพราะว่าใส่กันแน่ใส่กันหนัวใส่กันเนียใส่กันหนัวเนียดูสิว่าดูสิว่าใครเป็นใครใครเป็นใครลองน้ำแดงลองน้ำแดงเป็นเรือดังไม่ธรรมดาเลยนะแม่เศรษฐีละครับแม่เศรษฐีละคำเยาวชนท่าสะอาดเจอกับใครไม่เจอมาเจอเรือดีเรือดีจากอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬเลยนะเทพราชพฤกษ์ใส่เสื้อสีเขียวเริ่มกดแล้วเริ่มกดแล้วดูสิว่าแม่เศรษฐีจะหนีพ้นหรือไม่พ้น
เอาละไว้ได้ประมาณสองร้อยเมตรดูลักษณะนี้ยังคู่นี้ยังสูสีดูไม่ออกบอกไม่ได้ว่าลำไหนจะหนีลำไหนจะอยู่แม่เศรษฐีแล้วครับมันจะพยายามจะแสงจะมาดูเทพราชพฤกษ์เทพราชพฤกษ์อัศวินอะไรนะเริ่มจะหนีเริ่มจะหนีเริ่มจะหนีครับหนีจะทันหรือไม่ทัน
เสียเรือคำบอกว่าไว้พี่จี้จะขึ้นมาอยู่แม่จากแรงจะขึ้นมาอยู่เรา เรือลำมาเนี่ยเจี้มาที่เจียที่เรือเจี้ขึ้นมาเจี้ขึ้นมาหนีเราไปไปไปหนีไปไป ไปไปนะครับทางด้านเทวราชวงศ์ในช่วงขณะนี้เราเราเรานะครับเรือทางด้านแถบสีเขียวเริ่มแซงหนีกันแล้วแซงหนีกันแล้วเยาวชนท่าสะอาดเจ้าแม่เศรษฐีเรือเขาเริ่มลำแดงจะตามติดตามพี่จะตามคนที่เทพราชวิทย์ทันหรือไม่ทัน
ลักษณะนี้ครับไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าเทพราชพฤกษ์หนีบานบลเทอหนีบานบลเทอแม่เศรษฐีเรือคำเริ่มอ่อนล้าอ่อนแรงอ่อนกำลังใจอ่อนล้าอ่อนแรงอ่อนกำลังใจแล้วก็วางท้ายปล่อยให้แม่ เทพราชพฤกษ์ไหลเข้า
เจอใช้
เรียบร้อยโรงเรียนเทพราชพฤกษ์ครับ